เอาอันนี้เคเทนี่อ่ะ
ฮะ
เอาเบนมาลงให้แม่สิ
ก็นี่ไงทำยาให้น้องแพทย์ลองเอาแบบนี้
เอาเบนอันมาให้แม่สักนิดนึง
เออ
อืม
เออเออ เอา เออเออ
นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยว
อืม
เออ เออ
เออ โอเค
มันก็ถูกกินดีนะ ทานแบบนี้ เรื่องนี้มันก็ถูกดีดี เออ นี่ป้า
อืม
เฮ้ย
ให้แรงแล้วเหรอ
ดิมันไหนเลย
ให้แรงรู้เหรอ
ฮะ
แม่ลืมเอาพัดลมนุ่มมา
ยังเลย เอาพัดลมนูดอ่ะ
หวัดดีทุกคน สนใจในตะกร้ามีนะคะ เพื่อนๆกินข้าวกันยัง
เอาเบ๊กินมาม่าเลย
<laughs> น้องเบกินมาม่าเดี๋ยว กินข้าวกันยัง
มันนี่มันตำขืน มันนี่ด้วย
อย่าเบมาเลยมา
ฮะ
อย่า หวัดดีทุกคน เก่ง
นี่ นี่
เออย่านอนนั่นแหละ
แล้วนั่นนี่ นะให้ให้แม่
ทุกคนฝากขอใจด้วยนะคะ
ให้ให้ แม่แม่ ให้พีพีดูนะ ว่า
ให้ปีปีดูเลย
ให้พีพีดูว่าพวกเรานอนอยู่
นรกแตกน้ำพริกคางกุ้งกรอบ
แม่ให้ดู
เพื่อนๆต้นใจนี่ได้นะในตะกร้ามีนะ
แม่ท้ายหรือมังเลย
อะไรนะ
ท้ายหรือมัง อยู่ที่นอน
ในตะกร้าเลยนะ
เอาไปอยู่ที่ที่นอน ไปอยู่บนที่นอน นี่เดี๋ยว
เอ๊ มีนอนนี่ก่อนนะ
นี่ นี่ นี่เอาเอาเอามาให้ที่นึง
ไม่ใกล้ก่อใจก่อใจเองนะ
นี่
มาปุ๊บว่าไม่
มาบอกให้ยาก้อยของใจอีกแหละ
ยาไม่อยู่
ก้อย
อืม
บอกให้ยาลึกละ
เอาลูกเอาใกล้แล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ย อะเฮ้ย
เอาไอ้ย่าไอ้มี่ แพ้ดาวขาด
เย้
เอา
ไอ้แฟดทีมใครทีมใคร
ไอ้เบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรทำพี่นอนเลยเด็ก
เพื่อนเพื่อนกินข้าวกันยังใครกินอะไรกันมั่งบอกมามั่งเร็วคอมเมนต์มาเร็ว หัวโป้เดี๋ยว
นะอือ อือ
อืมอืม
อืออือ เอามา
อืมเอาว่ามี
เอา มา
น้ำพริกก้างกุ้งกรอบเพื่อนๆใครสนใจในตะกร้าเลยนะ
นรกแตก
ไอ้เบ๊ยิงแมวที่ไป เพชรอาค่ะ
แม่เนี่ย
สนใจในตะกร้าได้เลยเพื่อนๆ
เอามาพร้อมเบ้ ดูดิดูดู
ทำไมกดเลยเบี้ยป่านี่มาเลย เอา
เอาไปตรงนี้เล่น
ไอ้เบ้ ถูกน้อง
เอาดิเอา
<laughs>
เอาไป เอาไป เอา อยู่ข้างเต็ม ก็เห็นข้างเต็ม โอเคดูไอ้ลิน
เฮ้
ฮ่า ฮ่าพอน้อง ไปออกเลยน้อง
น้ำพริกคางกุ้งกรอบ หวัดดีเพื่อนๆ บายไปจังเดี๋ยว
มาให้พี่ๆดูจ้ะเนี่ย เอาไปจะทำแบบนี้นี่แม่เนี่ย มาให้พี่ๆดูจ้ะ
แป๊ด อย่าลืมสั่งนะเพื่อนๆมีสินค้าหลายอย่างนะในตะกร้ากดสั่งได้เลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
เลขมั่งเลยเพื่อนๆไม่ใช่เลขอย่างเดียว
อะไรนี่
กดใจก็ได้
นี่นะ
ฝากกดใจหน่อยนะคะ
นี่
ไม่มีใครกดใจให้เลยใจดำจังอี
อะไรนี่นี่นะ
ทุกคนกดใจให้หน่อยจะได้เปิดการมองเห็น
เล่นนี่เล่นนะ เล่นนะเล่น เล่นนะเล่นเอาไปทำไมกันไม่ดูนี่เล่นนะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
เล่นนะ เล่นดู นี่เล่นนะ เล่นดู
โอเรียก <laughs>
เล่น อลินดู อลินนี่มาคนเบนนี่จะไม่จะหายไปเอ้ย
เอ้ย
ไป น้องไม่เบื่อ
สามีเมย์เนี่ย
พอเบอร์เป็น
ทุกคนสนใจอย่าลืมนะ
มาพอเบอร์เป็นสามีเหรอ
<laughs> สามี
สามีเหรอ อลินอลิน อลิน
น้ำพริกคางกุ้ง
อลินเบนเนี่ยอลินน้องเบนมีมอนขึ้นด้วยนะ
กรอบ <laughs> อร่อย ร้อยทุกคนเออ confirm confirm อร่อย ปักหมุดไว้เลยนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลย
แม่ไปหันพัดลมเลย
ตอนนี้โปรโมชั่นนะทุกคน เอ่อเมื่อก่อนไม่โปรเจ็ดสิบเก้าบาทซ่องปุกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีตอนนี้โปรโมชั่น หนึ่งกระปุกห้าสิบเก้าสองกระปุกหนึ่งร้อยสิบห้าบาทสามกระปุกอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
พี่ฟีนี่ครับ
อองบียังไหมไม่ใครป้องมั้ง ไอ้เบ้
หลังแม่อามีเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่ดังเบ้อองเบ้ไปเลยมีดดิ เบ้
เล่นไพ่
เป็นเลยนะ
เล่นไพ่นี่เร็ว
เพื่อนเพื่อนฝากกดใจตาม
นี่
ไม่มีใครเล่เลย
เราไปกดใจให้ให้เพิ่มมาก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์กดใจเอง
ไม่เล่ซอด ทำไมคนเลยไปในแมทน่ะ ฟ้าเพี้ยตายโอ้แล้ว
คนเองไม่แม่นั่นเหรอ
<laughs> เอาไงล่ะ <laughs> หมดวิว หมดวิว
แม่ให้พีพีดวงเบน
หมดวิวก็มีจับอะไรตัวจับสวัสดีจับอีดัง เอมี่ไอเว่ไปยิบเก่งไม่มาเช็ดหมูหมูกินสิไปดักอ่ะ เพื่อนเพื่อนอย่าลืมนะ นรกแตกน้ำพริกคางกุ้งกรอบกรอบจ้า <laughs> ห้าสิบเก้าบาททุกคนสามกระปุกส่งฟรีตอนนี้โปรโมชั่นนะลดหน้าห้าสิบเก้าบาททุกคน
โอ้ตอนนี้
อย่าเล่น
ตอนนี้พีพีส่งมาสามแสนเลย
ไล่ซอสสีเดียวดุกดุมดีดเลย หนึ่งกระปุกห้าสิบเก้าบาทตอนนี้โปรโมชั่นเดี๋ยวมัดโปรนะเพื่อนๆแค่ไปกด หนึ่งกระปุกห้าสิบเก้าบาทสองกระปุกหนึ่งร้อยสิบห้าบาท สามกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีกันเลยจ้า
เอ๊ะ no
เพื่อนๆฝากกดแชร์กดไลค์มั่งตา แทนใจนะคะทุกคน น้ำพริก น้ำพริกคางกุ้งกรอบเอาลองซื้อดีๆแต่ออกแล้วเดี๋ยวลูกกวนพี่น้องเออ ไปดาวขาด ไปแรง
ชาวแหละ
อืม
อลินชาวแหละ ไป
อร่อย เอาเอาเอา
แล้วเอา
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว รีวิวกันจังรู้แล้ว
เอ้ยไม่ เอาเบ ไม่
ร้อยเป็นเพื่อนเออ
มัน มารู้ป่ะ
โปรโมชั่นนะตอนนี้เก็บตังค์เลย
นี่
น้องอย่ามาแท่งตาโทรศัพท์แม่อีปลั๊กแตกเอาตัวเดียว เอาลูกเอา ร้อยเร็วร้อยเร็ว
อันนี้เพื่อเราเดียว อันนี้เพื่อพวกเราเดียวนั่นเนาะ
ไปแล้วครับ องบี ได้พี่น้องได้อ่ะ ลูกค้นมาเต็มมันแล้ว องบีอยากค้นมาไม่กี่กันเก็บแล้วเนื้ออย่างงู้เนี่ยวันนี้ ร้อยพี่น้องเออคอนเฟิร์มเลย ร้อยจังหูนี่พันนี้เลย โปรโมชั่นห้าสิบเก้าบาทเองทุกคนถูกนะถูกมันลูกกี้เลย สามกระปุกหญิงถูกไปเลย ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆส่งฟรีนะคะไม่กดละทั่วพลาดค่ะ
บน บนเลยเต้เต้
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ <laughs> จริงหนึ่งคนต้องกดสั่งได้เร็ว มันร้อย อามี confirm เลยไอ้เรลาวเลยดีดมา
ใครด่า
<laughs> มวยตายลูกมาก ไม่ปากใกล้กล้องดี ไป
แล้วเขาชื่อมาม่ามั่ง
<laughs> มาโต้ฉันละอีตัวสับจะนี่ปรับเตะกับตัวเดียว
ไม่เขาเขาชื่อมา
นอกข่างกุ้งร้อยเปิดเพื่อนเนอะมาม่าเนาะเออมาม่าว่ะมาม่านอกกับข่างกุ้งโคตรร้อยเลย ได้แรง ผิดว่องกูมากวนให้แต่ว่า เดี๋ยวตาเอาเอาลูกแตง
ฮะ
เอาไปตรงนู้นก่อนไปฉันนี่ไล่ซอสแป๊บนึงยิงห้าไม้คุณเล่ โมซูมารุ่นจัด น้ำพริกคางกุ้งนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe โปรโมชั่นนะเพื่อนๆไม่สั่งนี่พลาดมากเลยนะคะ พลาดนะคะไม่สั่งอ่ะตอนนี้โปรโมชั่นเดี๋ยวจะหมดสกอนนะห้าสิบเก้าบาทสองกระปุกหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะสามกระปุกส่งฟรีกันเลยจ้า เดี๋ยวหมดโปรสกอนนะ
ไม่มีใครสักคนเลย
<laughs> ต้องคนต้องคน
ทั้งคนนะ
อืม
ที่คนใครด่าไหม
เราไปเรียน
ไปยุ ไปยุสร้างการไปยุ
ไม่เอา
เดี๋ยวไม่เห็นไปยุ
มาลืม
เดี๋ยวไม่เห็นไปยุ ไปยุ
องเบ้ไปเล่นเพื่อนๆน้องดีป่ะ ร้อยกว่าเนาะ อืม เล่ลูกไปพัง ไล่ซัดไปพัง ทุกโซเออทุกคนทุกโซนเนาะ ทุกคนกดตั้งได้แล้วฝากกดใจด้วยนะคะแม่ค่ะกดมือยิกมันแล้ว
ไอ้ยิ้มเอาไปไว้เอา
ถ้าไม่ก็กดให้เลย
ว่า ไป
เดี๋ยวเล่อย่างเดียวเลยค่ะกดตั้งมั่งกดใจมั่งนะคะ อืม เอาไปเล่นน้องก่อนที่เมย์ขายของไปเดียวไล่เดียวนี่ ร้อยทุกคนกดเลยในตะกร้าปักหมุดไว้ให้แล้ว มีสินค้ามากมายเลยนะเพื่อนๆ ผ่านจังเว้ย ห้าสิบเก้าบาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถูกเหมือนลูกเคย ร้อยกินนอกกาได้ก็ร้อยยิงนาเกียไข่เจียวไข่ต้มทุกคนร้อยอย่างแรงเลยอืม อ่ะมี confirm เลย
มันไอ้มันให้ทำอะไร
ปลาเพชรอะไรปะเนี่ยวะ ทุกคนกดสั่งได้เลยนะคะอร่อยมาก คือว่ามันรสชาติยังไงใช่ไหม เออมันจะเผ็ดเปรี้ยวๆแซ่บๆอร่อยห้าสิบเก้าบาทเองกดตา หาไม่ใครกดสั่งเลยหายชาติเวทนาด้านเห็นดูคุณแม่ลูกสี่ตะค่ะช่วยกดสั่งหน่อยนะคะ สักบุกก็ยังดีค่ะพี่น้อง <laughs> เอาลูกเอาฮะ เออไปนู่นก่อนไป
ไม่ได้
เดี๋ยวแม่ตามากินไป ทุกคน มีสินค้าในตะกร้าหลายอย่างนะคะ ฝากไว้ด้วย ช่วย support คุณแม่ลูกสี่หน่อยนะคะ
ไม่ได้
หาตังค์ซื้อนมกับแพมเพิร์สหน่อย แพทน้ำมุกเลยเบ้หยิบผ้าที่ดิ <laughs> ยิบว่างเกงในน้องมาจัดก็ได้มาเร็ว แพทอีตายวงเหรอ
เอาเก่งดีกันให้
<laughs> เอาทิชชู่มาที่ เดี๋ยวพี่น้องเช็ดน้ำมูกแป๊บนึง
พัดเอา
แซ่บอีหลี ร้อยอย่างแรงพี่น้อง confirm จริง
ไม่เชื่อ ลองฟังดู
ฝากกดใจด้วยตาเดี๋ยวเรื่องเดียว
ไม่เชื่อ ไม่ใช่บีบีลองฟังดู
เอิญลูกอามี่ confirm เนี่ยอ๋อลูกเอาฟ้าเลย
อยู่ที่นั่นที่เดียว
ร้อยอึง
อ่ะพัดอ่ะ
อีมาแรง
ร้อยจริงพี่น้อง
ร้อย
ร้อยจริง
ร้อยอย่างแรง
ร้อยจริงไม่เชื่อ
แบบว่า
จริงร้อยจริงไป
ข้างกุ้ง ข้างกุ้งเป็นข้างกุ้งเลยพี่น้องเออ
นี่
ข้างกุ้งนี่เต็มกุ๊ก
นี่
แต่เวลาคนท้วงมันแตกๆมั่งก็หยุดมั่งไงนะ กรอบ แพ็บ
เล่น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 
แพ็บ ไม่อมมันไม่หื้นมัน ห้าสิบเก้าบาททุกคน ถูกมันลูกเคยแล้ว ไม่ตั้งตัวผ่านนะตอนนี้โปรโมชั่นนะ
โอ้
จากเจ็ดสิบเก้าบาท หนึ่งกระปุกสองกระปุก
หยิกแล้ว
ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแต่นี่โปรโมชั่น กดเลยจิ้มเลยพี่น้องเออปลายทางก็มีโอนก็มีนะทุกคน
หยิกละ
ตอนนี้โปรโมชั่นห้าสิบเก้าบาทถูกมากสามกระปุกยิงถูกไปเลยนะคะ หมูแดงอยู่แต่สวน
ถ้าพี่พิมพ์ไม่สั่งหยิกหลายวันเดี๋ยวมัดโปรโมชั่นซะก่อน
เพชรเพชรทั้งมาม่ากินกับข้าวก็ร้อยมาม่าก็ร้อยข้าวยำก็ร้อยเครื่องข้าวยำก็มีนะพี่น้องเออ กินกับอะไรก็ร้อยนะ กดใจมั่งล้อ แม่ค่ะกดกันมือยิกมาแล้วพี่น้องเออ ขอแต่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งของฟ้ามันก็ได้ว่าดอกกุหลาบกุแลอะไรค่ะ ขออีกนะ
ไม่อย่าแรงกัน
นอนได้รางวัลกับเขาเตี่ย
แม่อย่าแรงกัน
มือ มือ
แม่อย่า
ลูกว่าอย่าเล่นยากบัง
เดี๋ยวเขาไม่ซื้อเดี๋ยว
เออนางว่าเดี๋ยวไม่เล่นพอโปรนะ เนี่ยต้องเล่ลูกคนเดียวค่ะที่คนมาขายของเรา พี่น้องช่วยอุดหนุนนิดนะ ไปซื้อแพมเพิร์สซื้อโน่ไม่รู้
อันข้าว อันข้าวมาไปนี่ดิ อันนี้มาเร็วไปนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์อีกนะคะ
ไป เร็ว
ไม่มีใครกดใจให้อามี่มั้งหรอไม่ต้องท้าอามี่มั้งหรอ
อันนี้ก็ไปอยู่ไปนี่ อันนี้เร็ว
เพชรขาดได้แรงออก
ดูเร็วเร็ว
เพชรต่างมาม่าเพชรต่างอันนี้น้ำพริก
มาดูก่อนเร็วเล่นเล่นเร็ว
ข่างกุ้งพี่น้องเออ ได้แรง โอ้ลูกคนนะ
เอามาดิ
อะไรล่ะเธอมาพ่นน้ำใส่ฉัน
เอามาดิ
นี่ทุกคน
ก็ อันเอาสีเหลืองมากัน
ตั้งเลยค่ะ
สีเหลือง
วันจันทร์ลูกไปโรงเรียนลาว
ไม่ใช่นั่น
กดสั่งฮิตฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ก็อันนี้ นั่นเออน้องเพชรหยิบถูกเลยนั่น
เดี๋ยวแม่ค่ะเพชรปากปินไม่ดัง น้ำพริกคางกุ้งกรอบนะคะกรอบตุกจินพี่น้องพอเคี้ยวดังไปถึงปากซอยโด
น้องเพชรหยิบถูกเลย
กรอบไม่กรอบพี่น้องเล่ตาคิดเอาเล่ตาว่ากรอบไม่กรอบมัน
เจิด
เสียงลูกมั่งเสียงแม่กามั่ง
บ้านไหน นี่
ร้อยแรงพี่น้องแคบหลังเขาตา
เอา
ห้าสิบเก้าบาทซอกปุกอ่าหนึ่งร้อยสิบห้าบาท สามกระปุกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีกันเลยจ้า
ไป ไป
ปลายทางก็มี
ไป เออว่า
ร้อยพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวก็ร้อย
ไป
ยิงนักเกียวไข่เจียวร้อยมาก
ไป นะแรงดันนะ เดี๋ยว
ลูกตั้งจังว่าห้ามเล่นยาก
เดี๋ยวพี่พิมพ์ไม่เชื่อ
กดตั้งเลยค่ะ กดใจให้มั่งแต่พี่น้องเออ
อะไรกินตรงนี้ด้วย
ไม่จ่ายเสียเบียร์นี่
นี่เนี่ย
เรียกไหมคะกดเองแล้ว
เนี่ยยังไม่รู้อยู่เลย
ทำไมใครกดใจให้เลย ชาติเวทนาจัง เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันมั่งกินข้าวกันแล้วมากินข้าวกันไรในคอมเมนต์มามั่งดิ
เร็วจะทบตรงนี้นี่ นี่ ไอ้ลิน
ไม่ค่ากดใจเองก่อนนะอ้าวไม่เคยกดใจเลย เฮ้ยอย่ารบกันแล้วตาอารินองเบ เอมมี่กับเอย่าอยู่ในคอกก่อนไม่เร็ว เอออยู่ในคอกก่อนเนี่ยแม่แม่ไล่ค่ายของแป๊บเดียว ลูกคักคักมัดพี่น้องเออเล่คนเดียวนี่สี่คน
มันไม่ลงแล้วเก็บมันแล้ว
สามีห้าเบียร์
ลงไหมแม่นี่
คุณแม่ดูลูกคนเดียวค่ะสี่คนช่วยอุดหนุนน้อยนะทุกคน กดกดใจกันมือยิกมาเลยอ่ะ โอ่งเบเก่งจังเก็บมาเลยไอ้มี่ผลน้ำไทยเมเลยไง โปรโมชั่นทุกคนรีบสั่งเลยเดี๋ยวหมดนะคะห้าสิบเก้าบาทจากปกติเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะอร่อย confirm ถ้าไม่ร้อยมัน
กดใต้คอมเมนต์
<laughs> ถ้าไม่ร้อยมาตึงนาบานได้เลยนี่อยู่ควนเจดีนี่ที่ตรงกลางนี่ หรือตามไปที่นาคอนก็ได้
อร่อยมากเลยกรอบ
ร้อยไม้ของเบนน้ำพริกข้างกุ้ง
อร่อยกรอบไปถึงปากซอยเลย
ร้อยไปน้องเออ ต้องกดตั้งแล้ว เบ้ของเบ้ยกน้องที่หน่วยเอมมี่แล้วเหรอ อืม
ไปเอาน้องด้วยนะ ปู
เอย่า มัวไปน้องเออลูกมา
แม่เออ นะ
ตั้งไว้ตามก้น มาสิ
ดาวแม่
เอาน้องนั่นก่อน
ปู
อีกินนมแล้วนะวะ
นะ
เดี๋ยวแม่เลยสักแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่กินนมเลย สวัสดีค่ะ จ้าโอ้เก่งจังเลยเอย่าเก่งจัง
ร้อยแล้วนี่
เอย่าจริงเอฟเฟกต์แมว
มามามาม่าฮอก
เอาลูกเอา <laughs> เอย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ น้องมาขายอะไรคะน้ำพริกคางกุ้งค่ะตั้งมันหัวเอย่าค่ะน้ำพริกคางกุ้ง เด็กเลยได้ไหมว่าลืมอ่ะ
ไม่ได้
มาเลยนะมดเลยนะมาแล้วบุยหนังได้ได้วะ
ไม่ได้
เอย่าไก่ก้องค่ะคุณเด้อน้ำพริกคางกุ้งนะคะ
มา
เออ
แม่
เออเออ น้องใกล้กล้องมั้งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บต่อเดี๋ยวมันฮอกใส่ใส่ค้างแล้วตัวเองเออ ได้ร้องแทกไปเลยกินลูกแตงก่อนไป
แม่ไข่ไข่
ทุกคนอย่าลืมนะฝากกด กดทั้งในตะกร้าได้เลยโปรโมชั่นห้าสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวหมดโปรสักโอนะโปรจากเจ็ดสิบเก้าบาทลงไปอย่าไปกดนี่
ไม่กัดหัวใจ
เดี๋ยวตัวตัวสับแม่อีปรัดเอาตัวเดียว เต็มหัวแตกไปแหละ กดใจลาไม่มีใครกดใจให้เลยพี่น้องเนาะ
เอาเอา เอาเบบอกเอาเบบอกว่าห้ามแรงยาเดี๋ยวพีพีไม่ซื้อ
อ๋อลูกสั่งให้เราห้ามเล่นยาม มันเป็นนะนี่ไงตัวตนแม่ไง นี่นะทุกคนอย่าลืมฝากกดมีสินค้าไล่ยางนะคะ
พี่พี่แชมป์ไหมครับมุกมุก
มีสินค้าไล่ยางนะคะในตะกร้าลูกควรยังโอ้นุ่งโอตีนไปโลดในตัวเลย ทุกคนฝากกดด้วยนะคะ มีสินค้าไล่ยางนะคะในตะกร้า ร้อยร้อยเพจแต่ว่าที่อามีสั่งมาขาย ร้อยพี่น้องเอออามี confirm เลยไม่ร้อยมาที่ได้เลยที่ส่งค้าเลย
บ๊ายบาย
รอยจังหูนี่
รถจังมาก
รอยจังหูนี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
พี่พี่ไม่ว่า
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ใครไม่ได้รับปุกเตี้ย ทุกคนกดตังหิตามันโรย อืมโรยไม่โรยดูตา กินข้าววันหนึ่งแล้ววันนี้จะหมดแล้วกระปุกหนึ่ง อันนี้กางกุ้งหมดเลยนะ โรยพี่น้องเออ เร็วแซ่บ แซ่บอีหลี
เล่นเล่น
แพ้แต่แรงเอาเอมมี่ คางกุ้งหมดเลยเดี๋ยวมาคาเหลืองมาก อาลิน อาลินอย่าไปทุบไฟจ้า โรย โรย มาไล่หน้าบ้าน ขอบคุณค่ะ อาลินมาใกล้ก้อยไหมที่มันนั่งนี่ดิ <laughs> ร้อยทุกคนเออกดเฟอร์ดินใกล้ก้องเร็ว น้ำพริกกลางกุ้งเร็วเร่งเร็ว
เลยลึกเลย
เอาไปเดี๋ยวไม่ใกล้ก้องน้ำพริกคางกุ้งเร่งนี่รอยจังหู้อะไรนั่งนี่ รอยจังหู้รอยจังหู้เร็ว
ลูกโป่ง
เอาเฟซเลยอะไรต้น
ลูกโป่ง ปะติ้ว
เออไป
ปะติ้วนี่ลูกโป่ง
เอาดิ เอาเต็งเดี๋ยวกินทั้งหมด
ปะติ้วนี่ลูกโป่ง
เอา อันนี้ใครก็มาไงนุ่ม บอกฝากพี่ๆกดไลค์หน่อยกดใจหน่อยส่งดอกกุหลาบมามั่ง น้ำพริกคางกุ้งกรอบ โปรโมชั่นนะคะตอนนี้ห้าสิบเก้าบาท จากเจ็ดสิบเก้าบาท ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ อะไรนะ เอเอมมี่ปฏิวันเอมมี่อันนี้เอย่า
ดีใจ เฮ้ยลาที่ตุกติดตุกติด
เอา นาก้อยสวัสดีค่ะ
หนูอยากก่อย
นุปานุยนุปานุย
ในบ้านหน่อย
อะอะไรล่ะ
นั่นน่ะบ้านหน่อยที่
น้ำพริกคางกุ้งกรอบ
อันหน่อยบ้านหน่อย
อะไรหน่อยเนี่ย เอาข้าวเหรอ
แม่บ้านหน่อยเสื้อสีสีหมูสีชมพูเหรอ
เอาเลยวะ มาม่า เนี่ยเออนี่ปานุย น้ำพริกคางกุ้งทุกคน
ร้อยเนาะ
ร้อยบาทอิว
คิมเล่ที่
อ๋อคางกุ้งไม่ทะเลแต่ว่า
นั่นอะไรนั่นนะ
ฮะ